มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน หนุ่มกรรชัยถึงกับตกใจนะคะ หลังทราบ พบแผลบนร่างของแตงโม 22 จุด สืบเนื่องจากวานนี้ 17 มีนาคม 65 มีการชันสูตร ร่างของแตงโมนิดานะคะ เป็นรอบที่ 2 หลังสังคมเกิดความสงสัยร่องรอยบาดแผลต่างๆ บนร่างกาย ซึ่งทางด้านคุณไทยบอกว่าฟันหัก แต่ผลชันสูตรออกมาไม่พบฟันหักนะคะ ล่าสุดว่าที่ร้อยตรีธนกฤษจิตอารีรัตน์และก็ผู้ช่วยศาสตราจารย์วรวีวัยวุฒิรองผอ.สถาบันนิติวิทยาศาสตร์เป็นแขกรับเชิญ รายการโหนกระแส ซึ่งมีบางช่วงบางตอนที่ผู้ช่วยศาสตราจารย์วรวีเผยว่า บาดแผลของแตงโมเท่าที่นับได้ เมื่อวานก็คือ 22 จุด แต่จะแบ่งเป็นบาดแผลที่มีขนาดใหญ่ และบาดแผลที่มีขนาดเล็กๆ ขนาดใหญ่ก็ที่ต้นขาขวาตามที่เสนอไป อีก 21 จุดนั้นเป็นส่วนใหญ่เป็นบาดแผลที่ฉีกขาด บาดแผลถลอกแล้วก็ตรงขาส่วนใหญ่เป็นบาดแผลถลอกรอยช้ำ และที่เรียนไปก็คือบาดแผลขนาดใหญ่ที่ต้นขาขวาค่ะ ส่วนเล็บเราเองได้มีการตัดเล็บไปเพื่อตรวจหาลักษณะของเนื้อเยื่อ DNA ในกรณีที่มีการต่อสู้กัน มีการใช้เล็บข่วน และเรามักจะพบเล็บของคู่กรณีในเล็บของเรา และตัดไปตรวจใช้เวลา 2 สัปดาห์ถึงจะทราบผลตรวจ หนุ่มกรรชัยถึงกับตกใจนะคะ หลังทราบ พบบาดแผลบนร่างของแตงโม 22 จุด ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ